ขณะนี้ พวกเรากำลังอยู่ที่พระธาตุพนมนะครับ เพื่อมานมัสการสักการะ พระบรมสารีริกธาตุอุรังคธาตุแห่งองค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราคณาจารย์จากสถาบันพัฒนา นวัตกรรมและวิจัยการศึกษา ขอเชิญชวนท่าน นำท่านเข้าไปนมัสการ สถานศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยกันนะครับ ให้สังเกตนะครับพญานาคที่ เขานำมา ไว้ ที่พระธาตุพนมนี้เป็นสุวรรณนาคราชเกล็ดสีทองนะครับ โปรดสังเกตแต่ถ้าเผื่อเป็นพญานาคที่อยู่ตามวัดทั่วไป จะเป็นเกล็ดสีขาวครับ เพื่อจะให้เห็นว่า พญานาค ที่เป็นระดับ นาคชั้นปกครอง จะลงมา ปกป้องพิทักษ์รักษา พระบรมสารีริกธาตุอุรังคธาตุ ซึ่งเป็นของคู่บ้านคู่เมืองไทย มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ เรากำลังเดินเข้าไป อาจารย์อัศวินนันทแสง ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนานวัตกรรม และคณะวิทยากร มานมัสการสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ พระธาตุพนมที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ เป็นองค์ใหม่ที่ได้มีการปฏิสังขรณ์จากองค์เดิม ที่ได้มีการ ล่ม ล่มสลายในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในครับ ครับเดี๋ยวเรา นมัสการไหว้พระธาตุก่อนนะครับ ครับ พนมมือขึ้นพร้อมกันนะครับ ปุริมายะทักขินายะปัจฉิมายะอุตรายะ เหติมายะ อุปริมายะ ทิสายะ กัปปนะคิริ สมิง ปัปพเตมหากัสสเปนะถาปิตังพุทธอุรังคธาตุง ศิรสานามามิ เสตฉัตตัง สุวรรณ รชตัง รัตนังปณี ตัง พุทธอุรังคเจติยัง อหังวันทามิ สัพพทา